สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hashtag Tag Tag อี พี ที่ สามร้อยสิบสาม ค่ะ Hashtag ของเราวันนี้เป็นดราม่าเด็กเล็กสืบเนื่องมาจาก Hashtag Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เมื่อมีผู้สมัครคนหนึ่งค่ะ เธอเป็นอดีตจุฬาคฑากร และเธอก็โดนถามถึงเรื่องของ Beauty Privilege แต่คำตอบที่ผู้สมัครคนนี้ตอบออกมามันไม่ค่อยจะเป็นที่พอใจของหลายๆคนสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะในเด็กจุฬาเอง มันก็เลยเกิดเป็นดราม่าเล็กๆขึ้นมาค่ะ แล้วเรื่องราวมันจะเป็นยังไงทำไมผู้สมัครดังกล่าวถึงโดนลากไปถามเรื่องของจุฬาคฑากรได้ เราก็ไปฟังทั้งหมดได้ใน แฮชแท็ก จุฬาคฑากรค่ะ ก่อนที่จะเริ่มดราม่าเราขอเกริ่นสถานการณ์คร่าวๆให้ฟังก่อนนะคะ จุฬาคฑากรเป็นชื่อเรียกนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ได้รับคัดเลือกให้ทำหน้าที่ถือคฑานำขบวนพาเหรดของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ อันนี้เป็นคำนิยามที่เขาเขียนไว้บน Facebook ของเพจจุฬาคฑากรนะคะ ซึ่งตัวจุฬาคฑากรเองอ่ะจะเป็นเหมือนองค์กรองค์กรหนึ่งในจุฬาที่แยกออกมาต่างหากไปเลยค่ะ แยกเป็นเอกเทศบริหารงานกันเองดูแลกันเอง เปิดรับสมัครกันเองคัดเลือกกันเอง เป็นระบบปิดในองค์กรทุกอย่างที่นิสิตคนอื่นอ่ะไม่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมหรือแม้กระทั่งอบจ.องค์การบริหารส่วนจุฬาก็ไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงได้เช่นกันค่ะ หลายคนมองว่าการเป็นจุฬาคฑากรเนี่ยเป็นเส้นทางของการไปสู่การเป็นดารา เพราะว่าจุฬาคฑากรแต่ละคนก็สวยหล่อไม่แพ้ดาราเลยจริงๆ ในวันงานบอลก็จะเหมือนแบบวันเปิดตัวเลยที่จุฬาคฑากรอ่ะจะได้แต่งชุดสวยๆหล่อๆออกมาควงโชว์คฑาให้คนได้ถ่ายรูปกันเป็นเหมือนใบเบิกทางเข้าวงการนอกจากนี้ก็ยังมี ซี ยู Cheerleader อีกอันนึงค่ะที่คล้ายๆกับคฑากร ซึ่ง ซี ยู Cheerleader กับคฑากรอ่ะมันก็มีดราม่ากันมานานแล้วว่าสององค์กรนี้มันควรจะมีอยู่ในมหาวิทยาลัยหรือเปล่า เพราะว่าคนในมหาวิทยาลัยอ่ะไม่ได้ได้ประโยชน์จากการที่มีสององค์กรนี้อยู่ คืออารมณ์มันก็คล้ายๆดาวเดือนคณะอ่ะในมุมมองของเด็กจุฬาทั่วไปเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความแบ่งชนชั้นกันจังเลย ในยุคเราอ่ะคำว่า beauty privilege มันยังไม่มานะคะแต่มันก็จะมีความรู้สึกเหมือนว่าคนกลุ่มนี้อยู่คนละชนชั้นกับเราเลยอ่ะเขาดูได้อภิสิทธิ์เยอะจังเลย เวลาไปทำกิจกรรมอาสาต่างๆอ่ะส่วนใหญ่เขาก็จะไปแค่จับแปรงทาสีถ่ายรูปแล้วก็แบบไม่ได้ลงมือทำจริงๆอ่ะแต่อันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวที่เราเจอมานะ คนอื่นอาจจะทำจริงๆก็ได้อันนี้ไม่รู้นะคะเขาเหมือนมีไว้เพื่อเป็น standee ของมหาวิทยาลัยไว้ถ่ายรูปเฉยๆอะไรเงี้ยนอกจากนี้ค่ะมันยังมีประเด็นเรื่องของค่าชุดหลีดค่าชุดคฑากรต่างๆเพราะในงานบอลเนี่ยก็มีการเปลี่ยนหลายชุดด้วย ซึ่งนิสิตในจุฬาเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำแบบนั้น ในยุคที่เราเรียนอยู่มันยังไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ คือมันก็เหมือนเป็นแค่วงนินทากันเล็กๆในกลุ่มเพื่อนว่าเออมันมีไปทำไมวะบ่นกันไปเล่นๆเฉยๆ แต่ว่าหลังจากนั้นอ่ะมันเป็นยุคที่ประชาชนเยาวชนออกมาต่อต้านรัฐประหารรุนแรงขึ้น แล้วมันเหมือนเป็นยุคตื่นรู้ของอะไรหลายๆอย่างอ่ะเด็กๆก็เข้าใจคำว่า beauty privilege กันมากขึ้น beauty standard กันเยอะขึ้น เขาก็เลยเริ่มมองเห็นชัดเจนมากขึ้นว่าเฮ้ยจุฬาคฑากรกับ ซี ยู Cheerleader เนี่ยมันเป็น privilege นี่หว่า มันก็เลยมีกระแสต่อต้านเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ ซึ่งส่วนหนึ่งมันก็มาจากความบ้งของตัวคฑากรกับ Cheerleader เองด้วยแหละ อย่างเช่นในหนังสือปีหนึ่งมันจะเป็นหนังสืองานบอลที่เขาไปสัมคฑากรมั้ง ประมาณว่าในฐานะที่คุณเป็นคฑากรอ่ะคุณจะทำประโยชน์อะไรเพื่อสังคมบ้าง เขาก็ตอบว่าเออเขาเนี่ยจะเป็นกระบอกเสียงเพื่อสังคมอย่างเช่น การบอกให้คนทิ้งขยะให้ลงถังหรือว่า การบอกให้คนต่อแถวเวลาจ่ายเงินซื้ออาหาร ซึ่งไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่อยู่ในสมุดบันทึกความดีสมัยประถมอะคือมันว่าได้ป่ะคุณแบบเป็นถึงคฑากรแต่กระบอกเสียงของคุณมีค่าแค่นี้เองเหรอ หรือที่พีคที่สุดเลยค่ะก็คือคลิปเปิดตัวเชียร์ลีดเดอร์ของงานบอลครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ ในปี หกสาม นะคะคือมันเป็นคลิปที่เขาอะพูดว่าประเทศไทยมีปัญหานู่นนี่นั่นความเหลื่อมล้ำความยากจนเศรษฐกิจฝืดเคืองแล้วก็เอาตัวเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยใส่ชุดสวยๆหล่อๆไปยืนเป็น contrast กับฉากหลังของกรุงเทพโทรมๆอย่างเช่นฉากสายไฟพันกันรถเมล์เน่าๆฉากสลัมฉากคลองน้ำเสียก่อนที่จะบอกว่าประเทศนี้มีปัญหาเยอะมากแต่เราจะไม่แพ้ตราบใดที่เรามีความหวังจบคือมันให้ความรู้สึกว่าเหมือนเองมายืนใส่ชุดสวยๆท่ามกลางฉาก contrast แล้วก็พูดคำคมเท่ๆหล่อๆอะไรประมาณนั้นน่ะทั้งที่ปีหกสามเนี่ยเป็นปีที่มีความขัดแย้งทางการเมืองเยอะมากเยาวชนหลายคนถูกใช้ความรุนแรงในทางการเมืองนะคะแต่ว่าเหล่าจุฬาคฑากรหรือเหล่า ซี ยู เชียร์ลีดเดอร์ไม่เคยพูดถึงปัญหาเรื่องนี้เลยจนถึงณปัจจุบันเขาก็ยังไม่เคยไปแตะปัญหานี้เลยนะและล่าสุดค่ะพอมีคนเข้าไปถามใน ไอ จี Story ของคฑากรนะคะว่าคุณคิดว่าคฑากรคือส่วนหนึ่งของ Beauty Privilege ไหมทางเพจก็ตอบกลับมาว่าอยากให้ปรับมุมมองโฟกัสที่ผลงานและความตั้งใจความทุ่มเทนะคะคือมันก็แลจะเป็นคำตอบที่ไม่ได้ตอบคำถามที่ถามไปอะแล้วแบบคนอื่นในงานที่เขาทำฝ่ายอื่นๆเขาก็ตั้งใจทุ่มเททำงานแต่เขาก็ไม่ได้ airtime ไม่ได้พื้นที่สื่อแบบคุณหรือเปล่าและอีกเรื่องที่คนไม่ค่อยประทับใจเชียร์ลีดเดอร์กับคฑากรสักเท่าไหร่ก็คือที่ผ่านมาคนกลุ่มนี้ไม่ได้เคยเป็นกระบอกเสียงอะไรในเรื่องจริงๆจังๆเลยเหมือนมีหน้าที่แค่ซ้อมควงคฑาแล้วก็ไปโชว์ในงานแล้วก็บอกว่าตัวเองอ่ะซ้อมหนักแล้วโอเคจบแต่ไม่เคยช่วยแก้ไขปัญหาของนิสิตหรือไม่เคยออกมาเรียกร้องปัญหาของสังคมอะไรเลยหลายคนก็เลยตั้งคำถามค่ะว่าทำไมคฑากรถึงเรียกตัวเองว่าเป็นตัวแทนนิสิตได้ในเมื่อกระบวนการคัดสรรทุกอย่างอ่ะเขาทำกันเองในองค์กรหมดเลยนิสิตไม่ได้มีส่วนร่วมใดๆทั้งนั้นแถมเขาก็ไม่เคยทำอะไรเป็นประโยชน์เพื่อนิสิตเลยถ้าเป็นแบบนั้นเราจะเรียกตัวเองว่าเป็นตัวแทนนิสิตได้ยังไงกันนะสถานการณ์ในจุฬาก็เป็นประมาณนี้ค่ะคือหลายคนมองว่าคฑากรกับเชียร์ลีดเดอร์เป็นกลุ่มคนที่ใช้ beauty privilege เพื่อตัวเองประมาณนั้นโดยเฉพาะจากหลังที่น้องเนติวิทย์ได้เป็นอบจเนี่ยกระแสต่อต้านเรื่องนี้มันก็รุนแรงมากขึ้นนะและสำหรับใครที่สนใจดราม่างานบอลเยอะกว่านี้ค่ะเราเคยทำคลิปสรุปเมาท์มอยงานบอลเอาไว้แล้วเดี๋ยวเราปักลิงก์ไว้ให้ข้างใต้แต่ก็อย่าลืมใส่ออฟตัสแว่นกรองแสงสีฟ้าเพื่อจะช่วยลดอาการตาเมื่อยตาล้าจากการดูคลิปติดกันเวลานานด้วยนะแอบบอกเขาดีว่าตอนนี้ออฟตัสได้ส่งแว่นตัวใหม่ที่จะเปิดตัวในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้มาให้เราลองใช้ก็คือตัวนี้ที่เราใส่อยู่อันนี้ชื่อว่ารุ่น Phantom นะคะทำจากวัสดุอย่างดีดีไซน์โคตรเท่แล้วก็บอกเลยว่าเบากว่าเดิมมากๆโดยในวันที่ สิบห้า เนี้ยเขาจะเปิดตัวพร้อมกันถึง ห้า รุ่นใครสนใจก็ไปเลือกซื้อกันได้เลยเดี๋ยวเขาจะมีโปรโมชั่นพิเศษในช่วงเปิดตัวให้ด้วยอันนี้เราก็ลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวแบบจัดเต็มให้ฟังกันถ้าใครสนใจก็อย่าลืมปักหมุดทิ้งไว้ก่อนนะแล้วในงานประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง มันเกิดอะไรขึ้น ก่อนหน้านั้นไม่กี่วันค่ะ องค์กรบริหารสโมนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรืออบจ.ได้ประกาศว่าในกิจกรรมวันแรกพบนิสิตจะไม่มีการโชว์จากจุฬาเชียร์ลีดเดอร์แล้วก็คฑากร เพื่อหยุดส่งต่อวัฒนธรรมการกดขี่และการเลือกปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยอคติทางรูปร่างหน้าตา ชาติสีผิวเพศ เพื่อให้คนเท่ากันตามคำปฏิญาณของการต้อนรับนิสิตใหม่แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งมันก็เป็นประกาศที่มีทั้งคนเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะคะ คนที่เห็นด้วยก็รู้สึกว่า เออไองานแรกพบนิสิตใหม่อ่ะ มันเป็นงานที่แบบพี่ๆจากทุกคณะจะได้มาพบน้องๆปีหนึ่งเป็นครั้งแรก แต่เวลาคฑากรหรือจุฬาเชียร์ลีดเดอร์มา อยู่ๆเขาก็จะเข้ามาแล้วทุกคนน่ะก็ต้องหยุดกิจกรรมในนั้นเพื่อให้คฑากรกับเชียร์ลีดเดอร์โชว์ตัวแล้วก็ออกไปจบ คนที่เห็นด้วยกับการยกเลิกกิจกรรมนี้เขาก็เลยจะเป็นคนที่มองว่าเออก็ดีแล้วนี่ ในเมื่อจุฬาคฑากรกับเชียร์ลีดเดอร์อยู่ๆจะเดินเข้ามาในซุ้มของใครเมื่อไหร่ก็ได้แล้วอยู่ๆก็ออกไปทำไมคุณถึงไม่ทำตามมาตรฐานของคนอื่นล่ะ งั้นก็เซตให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันไปเลยสิก็ดีแล้วนี่ มันไม่ควรจะมีใครได้รับอภิสิทธิ์จากความงามอยู่แล้ว ส่วนคนที่ไม่เห็นด้วยค่ะ เขามองว่าเฮ้ยอบจ.หักดิบรุนแรงไปเปล่า เข้าใจสิ่งที่คุณจะสื่อนะ แต่อันนี้มันเป็นการลิดรอนพื้นที่ของเขาหรือเปล่า แบบอบจ.ไม่ชอบใครก็ไม่ให้เขาร่วมงานอะไรอย่างเงี้ย ได้หรอ แบบนี้มันต่างจากเผด็จการตรงไหนอะสิ่งที่ควรทำคือให้อบจ.ออกเกณฑ์การคัดเลือกเชียร์ลีดเดอร์หรือว่าคฑากรให้ชัดเจนไปเลยว่าจะไม่ขึ้นอยู่กับ beauty privilege มันถึงจะเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุมากกว่าหรือเปล่า ไม่ใช่มาแก้ปัญหาที่ปลายเหตุว่าเราไม่ชอบเขาเราก็ไม่ให้เขาร่วมกิจกรรมเลย กลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยก็จะมีแนวคิดไปประมาณด้านนี้นะคะ แต่ว่าเหมือนหลายคนจะเข้าใจผิดว่าอบจ.จะยกเลิกคฑากรกับเชียร์ลีดเดอร์ซึ่งจริงๆไม่ใช่นะคะสององค์กรนี้ยังอยู่แค่ว่าเขาไม่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมในฐานะของคฑากรแล้วก็เชียร์ลีดเดอร์เฉยๆแต่ว่าตัวคฑากรและเชียร์ลีดเดอร์ทุกคนน่ะยังสามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมแรกพบนิสิตใหม่ได้ในฐานะนิสิตธรรมดานะจบในเรื่องของจุฬาไปต่อกันที่งานประกวดค่ะ ในงานประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมีผู้สมัครคนหนึ่งเขาเป็นจุฬาคฑากรที่เพิ่งจบจากมหาวิทยาลัยในปีนี้ ทางกรรมการก็เลยถามว่าเมื่อวานทางองค์กรนิสิตของจุฬาได้บอกว่าปีนี้จะไม่มีเชียร์ลีดเดอร์และคฑากรไปร่วมงาน ซี ยู First Date ในฐานะที่คุณเป็นคฑากรคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ ผู้เข้าประกวดก็บอกว่าส่วนตัวก็รู้สึกเสียใจที่ไม่ได้มีโอกาสไปร่วมงาน ซี ยู First Date แต่จริงๆแล้วก็ยังมีงานเปิดโลกกิจกรรมให้เราต้องไปประชาสัมพันธ์องค์กรอยู่แล้ว ซึ่งงาน ซี ยู First Date เป็นของอบจ.ก็เข้าใจเขาจะไม่เชิญเราไปก็เป็นสิทธิ์ของอบจ.กรรมการก็ถามต่อค่ะว่าเราคุณคิดยังไงกับ beauty privilege ผู้สมัครก็ตอบว่าจริงๆแล้วเราไม่ควรจะ demonize beauty privilege คำว่า demonize beauty privilege มันประมาณว่าแบบทำให้คำว่า beauty privilege เป็นคำที่เลวร้ายอะแต่คือจริงๆ ถ้าเปรียบเทียบใน context ขององค์กรจุฬาคฑากรนะคะ เรามีเกณฑ์คัดเลือกที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว ไม่ได้เกี่ยวกับเออเราหมายถึงเราไม่ได้เลือกที่หน้าตาอย่างที่หลายๆคนเข้าใจ มันจะมีเกณฑ์ที่ชัดเจนอยู่แล้ว ผ่านทางบุคลิกภาพมากกว่า ใช่ค่ะ เราก็เลือกผ่านกิจกรรมที่เราทำร่วมกันอะไรอย่างนั้น กรรมการค่ะก็เลยถามต่อว่า คุณคิดว่าในชีวิตคุณได้รับอภิสิทธิ์จาก beauty privilege บ้างไหมคะ ผู้เข้าประกวดก็ตอบว่า คิดว่าทุกคนควรยอมรับในอภิสิทธิ์ยอมรับในอคติของเราเพราะมันเป็นธรรมดาที่มนุษย์จะมีอคติที่คิดว่าความสวยความงามแต่ในขณะเดียวกันฉันคิดว่าเราควรคำนึงถึงอภิสิทธิ์และอคติของเราต่อการปฏิบัติกับผู้อื่นอย่างเท่าเทียมด้วยและนั่นก็คือจุดกำเนิดของดราม่าค่ะคือหลายๆคนนะมองว่าผู้สมัครคนนี้ตอบไม่ได้ตรงคำถามเลยกรรมการถามเรื่องว่าคิดยังไงกับ beauty privilege แต่ผู้สมัครอะตอบเรื่องเกณฑ์การคัดเลือกของจุฬาคฑากรว่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับหน้าตาพอกรรมการถามว่าตัวเองอะเคยได้รับอภิสิทธิ์จาก beauty privilege ไหมก็กลับตอบว่าทุกคนควรจะยอมรับใน beauty privilege เพราะเป็นธรรมดาที่มนุษย์เนี่ยจะมีอคติในเรื่องความงามอยู่แล้วคือเขาตอบไม่ตรงคำถามอะและสำหรับการตอบคำถามนี้ก็โดนชาวเน็ตถล่มเละอยู่ค่ะมันให้ความรู้สึกว่าเหล่าจุฬาคฑากรอะมองว่าตัวเองอะไม่เคยได้รับ beauty privilege หรือการที่ตัวเองได้เป็นจุฬาคฑากรเนี่ยมันได้มาเพราะความสามารถล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีคำว่าสวยงามหรือหน้าตาอยู่ในนั้นเลยแม้แต่น้อยซึ่งชาวเน็ตหลายคนมองว่าผู้สมัครคนนี้เขาน่าจะคิดอย่างนั้นจริงๆเพราะในองค์กรเนี่ยมันก็จะมีการหล่อหลอมให้คนที่อยู่ในองค์กรอ่ะคิดแบบเดียวกันเป็นรูปธรรมทั้งหมดเป็นแพลตฟอร์มเนี้ย pattern เนี้ยมาสิบกว่าปีละส่วนเรื่องที่ถามกล้วยแล้วตอบส้มมันก็ไม่โอเคนะคะต่อมาค่ะเรื่องที่ว่าอบจใช้อำนาจกีดกันหรือเปล่าอันนี้มีคนมาอธิบายเพิ่มเติมใน Twitter นะเขาบอกว่า ซี ยู Cheerleader แล้วก็คฑากรอ่ะมันไม่ใช่องค์กรที่สังกัดอยู่ใต้อบจคือมันเป็นองค์กรที่แยกเฉพาะไปพิเศษเลยการที่จะให้อบจไปเปลี่ยนเกณฑ์คัดเลือกของพวกเขาอ่ะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าทุกอย่างที่เขาทำอ่ะเขาทำกันเป็นภายในหมดเลยอบจไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงได้อย่างดีที่สุดที่อบจทำได้คือถ้าอบจรู้ว่านิสิตส่วนใหญ่มองว่า ซี ยู Cheerleader กับคฑากรเป็น Beauty Privilege และนิสิตส่วนใหญ่ไม่ต้องการนะสิ่งที่อบจทำได้เยอะสุดก็คือแค่ไม่เชิญเขาเข้ามาร่วมในกิจกรรมที่อบจจัดค่ะพูดง่ายๆคือต่อให้เด็กทั้งจุฬาลงมติกันว่าไม่เอาคฑากรไม่เอาเชียร์ลีดเดอร์แต่ถ้าผู้บริหารของจุฬายังให้งบกับเชียร์ลีดเดอร์กับคฑากรยังให้ airtime ยังให้พื้นที่สื่อคฑากรก็ยังคงมีอยู่ต่อไปนะแล้วก็อย่างที่บอกว่าจริงๆอ่ะคนที่เป็นเชียร์ลีดเดอร์แล้วก็คฑากรเนี่ยยังสามารถเข้าร่วมกิจกรรมทุกอย่างของอบจได้นะคะแต่ว่าเข้าร่วมในฐานะนิสิตธรรมดาแต่พอคำตอบมันออกมาว่าเขาเสียใจที่เขาไม่ได้เข้าร่วมในฐานะแบบคฑากรอ่ะมันก็เลยให้ความรู้สึกเหมือนประมาณว่าเอ้าแล้วทำไมอ่ะแล้วเข้าร่วมในฐานะนิสิตธรรมดามันไม่ดีตรงไหนหรอคุณเป็นคนธรรมดาแบบคนอื่นเขาไม่ได้หรออะไรประมาณนี้นะนอกจากนี้ค่ะยังมีคนยกตัวอย่างวิธีการตอบคำถามเกี่ยวกับ beauty privilege ที่มันดูโอเคฟังแล้วดูสร้างสรรค์อยู่นะคะอย่างเช่นว่าก็ตอบไปเลยว่าองค์กรฉันมี beauty privilege แต่มันก็เป็นความท้าทายที่พวกฉันต้องรับมือและเรียนรู้ว่าเราจะใช้อภิสิทธิ์ที่ได้มานี้ยังไงให้เป็นประโยชน์สูงสุดไม่ใช่แบบการปฏิเสธหรือไม่ยอมรับเลยว่าองค์กรฉันน่ะไม่มี beauty privilege แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยส่วนตัวเราคิดว่าส่วนหนึ่งอ่ะเขาไม่ได้โกรธหรือเกลียดคนสวยอะไรหรอกค่ะแต่อยากให้พวกคุณยอมรับมากกว่าว่าพวกคุณมี beauty privilege จริงๆแล้วก็ใช้ privilege นั้นอ่ะเพื่อประโยชน์ของสังคมมากกว่านี้อย่างเช่นการออกมาช่วยเหลือเรียกร้องเรื่องการลดค่าเทอมนิสิตในช่วงการเรียนออนไลน์การออกมาพูดถึงค่าครองชีพในจุฬาของนิสิตที่มันแพงเกินไปเนื่องจากรอบๆจุฬาเนี่ยผู้บริหารเอาไปสร้างห้างหมดเลยไม่เหลือตลาดไม่เหลือชุมชนอะไรให้นิสิตเลย การออกมาเรียกร้องสิทธิ์ให้กับเยาวชนหรือนิสิตจุฬาที่โดนจับในข้อหาคดีทางการเมือง หรือถ้าพูดถึงเรื่องที่ไม่เดือดร้อนตัวเองหน่อยพูดถึงเรื่องปัญหาของคนชายขอบก็ได้แรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำผิดกฎหมายนู่นนี่นั่น แต่ถ้ามองว่ามันไกลเกินไปง่ายที่สุดเลยค่ะ ผู้คนในชุมชนสามด้านที่โดนจุฬาไล่ที่อ่ะคุณออกมาแตะปัญหาพวกนั้นแบบจริงจังหน่อยก็ได้นะ ไม่ใช่มาแตะแบบผิวๆเพื่อทำคลิป พี อาร์ สวยๆหล่อๆแบบนั้นอ่ะพูดตรงๆเราก็คงเป็นคนหนึ่งที่อิจฉาคนที่มี beauty privilege นะเพราะเรารู้สึกว่าเสียงของเราอ่ะพูดเท่าไหร่ก็ไม่ดัง เราจะพูดปัญหาโครงสร้างอีกกี่ครั้งมันก็ไม่ดัง ไม่เหมือนดาราที่พูดแล้วมันมีคนฟังอ่ะเราเองก็อยากให้เสียงเราดังแบบนั้นดังเหมือนกันนะแต่ถ้าเรามองอีกมุมนึงค่ะ มันก็ไม่ใช่หน้าที่ของคนที่มี beauty privilege ปะเพราะคนที่มี beauty privilege อะมันเป็นสิ่งที่สังคมอะมอบให้กับเขาเอง ต่อให้สุดท้ายเรา beauty privilege ของเขาอะอาจจะไปสร้างบาดแผลให้กับใครหลาย ๆ คน แต่นั่นมันก็เป็นสิ่งที่สังคมมอบให้กับเขาเองอยู่ดี เขาจะเอาไปใช้ยังไงไปใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตัวหรือประโยชน์ส่วนรวมประโยชน์ของสังคมมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาหรือเปล่านะ สุดท้ายค่ะ ล่าสุดก็มีคนออกมาพูดถึงเรื่องความโซตัสในหมู่คฑากรนะ เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ beauty privilege ไม่ใช่รากเหง้าของปัญหานี้ แต่ปัญหาจริง ๆ คือระบบอุปถัมภ์และวัฒนธรรมอำนาจนิยม ที่ผู้มีอำนาจสั่งให้วิ่งก็ต้องวิ่ง สั่งให้รัวมือพร้อมกันก็ต้องรัว แม้จะรัวมาแล้วกว่า ห้าร้อย รอบก็ต้องยิ้มห้ามเหนื่อยห้ามชักสีหน้า ที่สำคัญที่สุดคือห้ามถามเชียร์ลีดเดอร์และคฑากรนี่คือขั้นสุดของโซตัสควบคุมชีวิตทุกอย่างตั้งแต่น้ำหนักตัวเสื้อผ้าที่ใส่ ไปจนถึงการกรีดตาการเขียนคิ้วเบอร์รองเท้า แต่นิสิตจำนวนมากก็ยังต้องการคัดเลือกเข้าสู่ระบบอำนาจนิยมเหล่านี้เพราะหลายคนเชื่อว่าจะเป็นใบเบิกทางสู่วงการบันเทิง ซึ่งก็คงจะจริงและก็คงไม่น่าแปลก ที่วงการซึ่งมีใบเบิกทางเป็นระบบอำนาจนิยมนี้จะพากันออกมาเป่านกหวีดเรียกร้องรัฐประหารล้มล้างประชาธิปไตยกันเกินค่อนวงการเมื่อหลายปีก่อนนะ อ่ะก็จบกันไปเรียบร้อยค่ะสำหรับแฮชแท็กคฑากรนะคะ เราคิดว่าเรื่องนี้มันมีมุมมองได้หลายมุมมากเลย แล้วก็มองว่าแต่ละมุมอ่ะมันก็ไม่ได้มีใครผิดใครถูกทั้งนั้น เพราะฉะนั้นใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้ข้างล่างนี้นะ และเหมือนเดิมค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปการสรุปดราม่าสรุปข่าวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะในมี Ig แล้วอย่าลืมไปตามกันได้นะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าค่ะ บ๊ายบาย